ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการสร้างโปรเจกต์ละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนย่อย มีทีมก่อนนะ ทีมเป็นภาพใหญ่ก่อน ทีม และในทีมมีโปรเจกต์ และในโปรเจกต์มีผู้ใช้งานแบบนี้นะคะ ถ้าดูผ่านแอปพลิเคชันเนี่ย Fusion เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นหลายๆโปรเจกต์ย่อยนะคะ ในโปรเจกต์ก็ยังจะมีโฟลเดอร์อีกนะคะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ เวลาที่เราสร้างตัวโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ มันจะมีแถบเครื่องมือที่ชื่อว่า Data นะคะกับ People นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ invite นะคะพวกเราเข้ามานะคะอ่าเดี๋ยวให้ทุกคนนะคะลองส่ง Autodesk Account หรือว่าอีเมลของพวกเราเข้ามานะ เดี๋ยวกันจะลอง add ทุกคนเข้าไปนะว่าสามารถเข้ามาในโปรเจกต์ที่การมีได้หรือเปล่านะคะ ส่งเข้ามาในช่องแชทได้เลยนะคะอีเมลอ่าตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าตาโปรแกรมของกันแล้วเนาะ อันนี้นะคะให้ดูว่าอันนี้ก็คือในส่วนของทีมนะคะทีม ทีมนะของกันก็จะไปอ่าอันที่เราเป็นแอดมินเนี่ยมันก็จะมีรูปเฟืองเนาะแต่ว่าถ้าเราไปจอยกับคนอื่นนะคะมันก็จะเป็นชื่อโปรเจกต์ที่คนอื่นสร้างขึ้นแล้วเราก็ไปจอยกับเขานะคะ ตัว Synergysoft underscore fusion เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นทีมที่การสร้างขึ้นมาเองนะคะ เสร็จแล้วในในทีมนะคะก็ถ้าเรากดมาที่หน้า Home นะคะรูปบ้านเนี่ยอ่ามันจะมีแถบเครื่องมือ Data Panel ตรงนี้เนาะเป็นเรื่องของการจัดการไฟล์ใช่ไหมคะตัวนี้มันสามารถฟิลเตอร์ได้ด้วยนะคะว่าเราจะเปิดโปรเจกต์ทั้งหมดหรือว่าโปรเจกต์ที่เราไปจอยหรือว่าเรา pin ไว้นะคะอันนี้การมีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Workshop Fusion สามหกศูนย์ Collaborate นะคะพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีแถบที่ชื่อว่า Data กับ People นะ Data กับ People สองอันนะคะถ้า Data เนี่ยก็จะเป็นพวกข้อมูลไฟล์งานไม่ว่าจะเป็น Drawing แคด อะไรต่างๆที่เราเขียนเอาไว้งาน Assembly แบบนี้นะคะแต่ถ้า people เนี่ยก็คือเป็นเอ่อคนที่เราอยากจะให้เขาจอยกับเรานะคะอ๋อตอนนี้ทุกคนส่งเข้ามาเพียบเลยนะจะลองอ่ะใส่ชื่อทุกคนเข้าไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูว่าเราให้กลับไปเช็คที่อีเมลนะคะว่าเราได้อีเมลหรือเปล่า ถ้าไม่ได้อีเมลแสดงว่าเราอาจจะไม่ได้มี license เนาะอ่าเราอาจจะไม่ได้มีเอ่อ Autodesk Account อาจจะต้องไปสมัครเพิ่มเติมนะคะโอ้ทุกคนให้ความร่วมมือดีมากเลยนะ ตอนนี้ก็เราสามารถที่จะ send invitation เห็นไหมคะทุกคนน่าจะเห็นเนาะเดี๋ยวค่อยๆทยอย invite นะคะ ให้ทุกคนเข้ามาแบบว่าลองกดเล่นๆไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็ไปลองใช้ดูนะสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยใช้นะคะ โอ้เยอะมากเลยนะคะทุกคน รางวัลพอแจกไหมคะ
มีค่ะมี
มีเนาะมีเนาะ อ่ะกี่ท่านแล้ว สักครู่นะคะทยอย ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้อินเทอร์เน็ตนะคะพอสมควรเลยนะคะก็แนะนำว่าอินเทอร์เน็ตต้องแบบแข็งแรงพอสมควรเนาะ อืม อ่ะมีใครยังไม่มีชื่ออยู่ในนี้ไหมคะ อ่ายังไม่มีชื่อไหมก็ส่งมาได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานนะคะฝากเอ่ออาจารย์ตุ้มนะคะถ้าสมมติว่ามีใครส่งมาเพิ่มฝาก invite เข้ามาในเอ่อโปรเจกต์ให้ทีนะคะตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถที่จะ invite ใครก็ได้เข้ามานะแต่ว่าเวลาที่เอ่อเราเนี่ยถูกเชิญเข้ามาแล้วนะคะเราจะได้อีเมลนะได้อีเมลนะแบบเนี้ย ส่งไปที่อีเมลที่เรามี license อยู่หรือว่าเราสามารถเข้ามาจอยทีมได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นทีมที่การสร้างขึ้นชื่อว่า Workshop Fusion สามสิบ Collaborate นะคะ